โชคลาภใหญ่ๆกำลังวิ่งเข้าหาคุณนะคะ
ครับ
ซึ่งจะพูดยังไงดีต้องบอกว่าถึงที่ถึงเวลาถึงบุญวาสนาที่คุณเป็นไปนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะครับของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนครับ
ก่อนรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ
ชาวราศีกรกฎคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วลัคนาของท่านสถิตในราศีกรกฎ ท่านคือชาวลัคนาราศีกรกฎครับ
แคปชั่นนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ
ครับ
ประจำเดือนกันยายนนะคะ เดือนเก้า ก้าวไปสู่โลกใหม่ที่ใหญ่ขึ้น
ก้าวไปสู่โลกใหม่ที่ใหญ่ขึ้น เราจะแบ่งการทำนายนะครับ ออกเป็นสองหัวข้อหลักๆนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องที่โดดเด่นมีอะไรบ้างครับอาจารย์ศรี
อ่าโอเคนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เราไปดูเรื่องที่โดดเด่นนะคะแต่ว่าก่อนไปดูต้องบอกก่อนว่านะคะ
ครับ
ในเดือนนี้นะคะ กันยายนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะทำอันนี้อ่ะไอเรื่องนั้นจะเข้ามาพอดีเลย คนแบบนี้จะเข้ามาพอดีเลยเออ
อืม โอเค
เรากำลังจะหาเงินในลู่ทางอย่างนี้ เฮ้ย แบบนั้นจะเข้ามาพอดีเลย เพราะงั้นความหมายคือช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รู้จักคนเยอะ
อ่ะ อยากทำอะไร
อืม ก็
ก็จะไปเจอคนประเภทนั้นพอด่
ใช
ี
นะคะ
เข้ามาช่วยกัน support กันเดินไปด้วยกันพอดีโอเค
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบว่า เฮ้ย มันเหมือนแบบไม่ตันอ่ะเออคุณจะไปได้แบบว่าไม่ตันเลยนะ
อืม
เพราะงั้นมีช่องทาง
อืม
มีคนให้เรารู้จัก
อืม
มีคนนู้นไปรู้จักคนนั้น
ครับ
คนนั้นไปรู้จักคนนี้อ่าทำให้เรามีช่องทาง
อืม
แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นนะ ตามแคปชั่นของเรา
อืมครับ
และที่สำคัญน่ะ มันไม่ได้ขยายใหญ่แค่คนนะคะมันนำพานะคะ
ครับ
ในเรื่องที่หนึ่ง ซึ่งถือว่าสุดยอด แล้วก็เด่นที่สุดของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เลย ก็คือเรื่องการเงินนะคะเพราะว่านะคะดาวการเงินนะคะ เด่นเป็นอันดับแรกนะคะ เดือนนี้ชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีลาภผลนะคะ เป็นเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะมานะ จากการติดต่อนะคะ การค้าขายนะคะ
ครับ
กิจการงานเล็กใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำนะคะ
อืมฮะ
ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนเงินเหมือนทำอ่ะ ได้แต่ทำอ่ะ บางที เออ
<laughs>
ก่อนหน้านี้อีกสักสองเดือนน่าจะแบบจ่ายอย่างเดียวนะ <laughs> คือเงินจ่าย
อ่า
พอเดือนที่แล้ว เอ้ย ทำอย่างเดียว ทำไมเงินมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ
อ่า
เดือนนี้เห็นชัดเจนนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะค้าขายทำธุรกิจหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันคือเงินเข้ามาชัดเจน
ครับ
ส่วนรายละเอียดว่าเข้ามาแล้วไปยังไง เดี๋ยวอาจารย์จมื่นก็จะบอกทีหลังนะคะ
อืมครับ
สองนะคะ ในเรื่องการติดต่อสำหรับใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจเนาะ
ครับ
เพราะว่าบางอาชีพนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องลงทุน ถูกไหมอาจารย์จมื่นเออบางอาชีพก็เป็นนายหน้า
ครับ
เป็นตัวกลางการติดต่ออะไรเงี้ย
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชาวราศีกรกฎค่อนข้างจะโดดเด่นมากแล้วที่สำคัญมันไม่ใช่โดดเด่นแค่ว่าการติดต่อธรรมดา
อ่าฮะ
เพราะว่ามันหมายถึงการติดต่อที่อยู่ทางไกลมากๆ อย่างเช่นต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นคนที่เราไม่เคยเจอเจอมาก่อนนะคะ
อืม
หรืออยู่ๆเขาก็ ดิวมาหาเรานะคะ อยากได้นู่นได้นี่นะคะ คือมันสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ
อืม
มันใหญ่อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้จริงๆ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสนะคะ การติดต่อทั้งไกลและใกล้ แล้วมันทำให้เราได้เงินด้วย แล้วไม่ใช่เงินได้เงินรอบเดียว แสดงว่าการติดต่อที่เราดิวที่เราทำมาตลอดเนี่ย หรือจะทำต่อไปเนี่ยในช่วงเดือนนี้ มันจะมาแบบสม่ำเสมอนะ มาแบบมากน้อยมากน้อย คือถ้าคุณมีแรงเท่าไหร่อ่ะ คุณลุยไปได้เลย ในเรื่องการติดต่อนะคะ
โอ้ ถ้าได้เริ่ม
มัน อ่า นะคะ
ถ้าได้เริ่มแล้วมันจะมาได้เรื่อยๆอืม
มัน ใช่ แล้วมาเยอะด้วย คือเอาง่ายๆคุณมีแรง
ครับ
คุณมีแรงแค่ไหน คุณก็
ตามไปเลย
ลุยไปแค่นั้นมันก็ยิ่งมาก
อืมครับ
ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อยนะคะ
ครับ
แล้วงานอะไรอีก เออ ในหัวข้อที่ว่าการติดต่อเนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณสามารถที่แบบเขาเรียกว่าการติดต่อเราได้เนาะก็หมายถึงว่าถ้าใครนะคะที่มีอาชีพที่เกี่ยวกับขายบ้านขายรถ
ครับ อืม
ขายที่นะคะ อะไรพวกนี้ที่เป็นทรัพย์ทรัพย์ใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยนะคะ เป็นหัวข้อที่มีโอกาสได้เงินก้อนอย่างที่บอกนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าใครที่ทำอาชีพนี้เนาะนะคะ เพราะงั้นก็ลุยให้เต็มที่ในเดือนนี้นะคะ
อืม
แล้วมีอะไรอีกนะคะ สำหรับงานนะคะ บางงานที่เขาเรียกว่าคนทำงานประจำเนาะ หรือทำงานอะไรที่แบบว่า เอ่อ ทำงานขึ้นกับกับผู้อื่นนะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะที่
อืม อืมในองค์กร
ใช่ในองค์กร
ครับ
คุณก็มีโอกาสนะ อันนี้เป็นทั้งด้านดีไม่ดีเนาะ เพราะว่าถ้าคนทำงานประจำเนี่ย งานบางงานที่เขาโยนมาให้ใหญ่ๆเนี่ย คุณก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าแม้เหนื่อยแค่ไหนมันก็ยังมีผลประโยชน์มาให้คุณอยู่ดีนะคะ คุณมีโอกาสจะได้ทำงานใหญ่และเล็กภายในเดือนนี้นะ แสดงว่างานอะไรงานทับตัวเองนะนะคะ แต่ว่ามันอาจจะบางงานใหญ่บางงานเล็ก แต่เชื่อเถอะไม่ว่าจะงานไหนก็แล้วแต่นะ ส่งผลในระยะยาวก็คือคุณมีโอกาสต่อยอดจากนี่ แล้วก็มีโอกาสได้เงินได้ทองในอนาคตแน่นอนนะคะ
อืม ครับ
อันนี้คืองานบอกแล้วงานใหญ่งานเล็กกำลังวิ่งเข้าหามานะคะ
ฮะ
อ่า ข้อสุดท้ายนะ เรื่องอะไรคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ
อืม
อันนี้พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะบอกแล้วว่าโชคลาภใหญ่ๆกำลังวิ่งเข้าหาคุณนะคะ
ครับ
ซึ่งจะพูดยังไงดี ต้องบอกว่าถึงที่ถึงเวลาถึงบุญวาสนาที่คุณเป็นไปนะคะ บางคนเนี่ยคาดหวังมานานนะคะ โชคลาภใหญ่ๆขอให้ลูกทีเถอะนะขอให้ลูกได้ได้โชคลาภได้นู่นได้นี่ทีเถอะเนี่ย
อืม
อันเนี้ยนะคะมันถึงเวลาที่บางคนนะสำหรับบางคนจะมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่ๆในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็เป็นเงินด้วยนะคะ เพราะบอกแล้วบางคนอาจจะเป็นโชคลาภแต่ไม่ใช่เงิน แต่อันเนี้ยสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนเนี้ยโชคลาภนี้มันคือเงิน
เงิน อืมมันคือเงิน
อ่ามันคือเงิน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพลาดไม่ได้นะคะ พื้นดวงใครมีโชคลาภอะนะ ปักหลักนะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะ
อ่ามูนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภนะ จะไปมูจะไปขอนะ
เออ
เน้นนะฮะอาจารย์ศรีบอกแล้วว่ากันยายนนี้เน้นเรื่องเงินนะจะไปข่อผู้ขอหญิงอะอย่าไปหวังนะอย่าเพิ่งไปหวังนะ
เออ ใช เออ
<laughs> มันจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องเตือนด้วยซ้ำ
เอาเรื่อง ถูกต้องเอาเรื่องเงิน
นะฮะโอเค
เอาเรื่องเงินนะคะ
อ่า
สำหรับ สำหรับเรื่องดีๆนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอาจารย์จมื่น
อืม ครับ
อ่ะ ไปดู
โอเค
ไปดูอาจารย์จมื่นนะคะ
อย่างกรณีชาวราศีกรกฎที่เป็นนายตัวเองทำธุรกิจธุรกรรมของตัวเองอันนี้
อืม อืม
ไม่ค่อยน่าเตือนเท่าไหร่ไม่ได้มีเหตุอะไรที่ถึงขั้นจะต้องเตือน
อืม
เพราะ
อ่า
ต่อให้เจอปัญหาจริงๆ คุณจะเจอก่อน
อืม
คุณจะเห็นปัญหานั้นก่อน ก่อนที่มันจะเกิด คุณจะแก้ไขมันได้ทันท่วงที
อืมอืม
แต่ในกรณีชาวราศีกรกฎที่ทำงานประจำ เป็นพนักงาน
อืม
เป็นข้าราชการ อย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับ
อืม อืม
ท่านจะเจอทั้งงานเล็กและงานใหญ่ ซึ่งงานที่เข้ามาจะพ่วงมาด้วยปัญหา
อืม
นะครับ พ่วงมาด้วยปัญหา แต่โอเคแหละ ท่านสามารถแก้ได้ แล้วก็จะมีผลในระยะยาว แต่คราวนี้ปัญหามันจะอยู่ที่เรื่องของการจัดวาง การจัดระเบียบ
อืม
การร่วมงานนะครับ การทำงานร่วมกับตัวบุคคล
อืม
สิ่งที่ชาวราศีกรกฎจะเจอก็คือปัญหาที่ตัวคนที่ทำงานด้วย
อ่าเพราะงั้นก็
อ่า อย่าลืมนะครับว่าสมมติอย่างผมเป็นชาวกรกฎ
อืม
อาจารย์ศรีเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านาย
อืม
เออหมื่นหมื่นรับโปรเจกต์นี้ไปนะ มันใหญ่หน่อย แต่ว่าถ้าทำได้สำเร็จ
อืม
มันก็มีผลในอนาคตหมื่นมากๆเลยนะ
อืม
ไอ้งานมันมา มันไม่ได้มาแค่งานนะมันเอาคนมาด้วย
คนมาเออ
นะเอาส่งคนมาช่วยด้วย นู่นนี่นั่น
เออ
นี่แหละตัวปัญหาของชาวกรกฎครับ
กว่า
ใครก็ตามที่เข้ามาร่วมมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องงาน ปัญหามาด้วยใช่ครับปัญหาทั้งนั้น
ปัญหาทั้งนั้นอืม
เพราะฉะนั้นเคลียร์ตัวคนก่อน เคลียร์เรื่องคนก่อน อธิบายกันให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเราเป็นคนอย่างนี้นะ เธอเป็นคนแบบไหนเรามาแชร์กันนะ ก่อนที่จะลุยกันทะเลาะกันให้จบแล้ว
อืม
ลุยไปได้ยาวๆผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม อืม อืม
อย่างนั้นจบได้นะครับ
เพราะว่าหนึ่งงานก็หนึ่งปัญหาถ้างานใหญ่อะ
อืม สิบงานเข้าไปยังไงล่ะ <laughs> ใช่
มีคนร่วมโคอยู่สิบคนห้าคนอ่ะมันก็ใหญ่ตามงานเนาะปัญหาก็เยอะตามนั่นแหละอืม
ใช่ครับ งานเยอะคนที่คุณจะต้องคุยต้องติดต่อต้องประสานงาน มันก็เยอะไปด้วยสิบ่งานก็สิบคนอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับปัญหาก็มาสิบเรื่องนะครับทุกๆงานมาพร้อมปัญหา
ใช อืม เออ
แต่เอานะ คุณเคลียร์ได้นะครับ คุณเคลียร์ได้
แต่อาจารย์จมื่นเชื่ออย่างหนึ่งชาวราศีกรกฎอ่ะเป็นอะไรที่ไหลลื่นแล้วก็เข้ากับคนง่ายที่สุดแล้วก็รู้ว่าคนนั้นต้องการนั้นนั้นคือคือเป็นอะไรที่การติดต่อชาวราศีกรกฎอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะงั้นน่ะ
ครับ อืม
นะคะให้เราแค่เตือนไว้ว่าเออนะคะมันต้องมีแหละแต่คุณแก้ไขได้อยู่แล้วนะคะเชื่อเชื่อมั่นเลยนะคะ
มันต้องเจอ ครับ โอเค อ่ะ
อืม
เรื่องต่อมา ความรัก
อืม
ความรักของชาวราศีกรกฎอาจจะสวนทางกับกับการงานนิดนึงนะครับ บอกได้เลยว่านิดนึงนะฮะ
<laughs>
มันอาจจะเจอ
อืม
อารมณ์แบบ
อืม
เอาผม ผมขอพูดแบบง่ายๆนะครับ
อืม
คนรักหรือแฟนของชาวราศีกรกฎช่วงนี้จะผีเข้าผีออกนิดนึง <laughs> มันมันอารมณ์แบบว่าจะ คุ้งจะดีจะเอ่อต้องใช้คำว่า
เออ อืม
เช้าอารมณ์หนึ่งสายอารมณ์หนึ่งบ่ายอารมณ์หนึ่งเย็นอารมณ์หนึ่งเนี่ยชาวราศีกรกฎจะเจอภาวะแบบนี้
อืม อืม
โอ
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่สม่ำเสมอ
้ เจอเจ้านายก็เครียดพอแล้วทำงานก็โอ้โหเพื่อนร่วมงานก็ปวดหัวพอแรงแล้วมาเจอแฟนไม่ใช่ว่าแต่คู่นะครับแค่ต่อให้เป็นแค่แฟนกัน
อืม อืม
ก็มีปัญหานะฮะ
อืม
อะไรมันจะขึ้นลงทุกๆ สองสาม ชั่วโมงขนาดนั้น
อืม
บางคนเจอทุกๆชั่วโมง
อืม
เข้าใจและทำใจและอยู่กับเขา
ปรับอารมณ์กันไป
ใช่ปรับอารมณ์กันไปนะครับบางครั้งเรานี่แหละอาจจะเป็นชนวนทำให้เขาเป็นอารมณ์แบบนั้นนะครับ บางทีก็ต้องมองตัวเราเองด้วยนะครับไม่ใช่มองแค่มุมเขาอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
สุดท้าย การเงิน
อืม
การใช้จ่าย
อืม
อย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับว่า รายรับมันเข้าเยอะ
ใช่
รายจ่ายมันก็เยอะ นั่นก็คือภาวะของการจ่าย
อืม
จ่ายมือเติบ จ่ายไม่ระมัดระวัง
ใช่
รายจ่ายที่เกี่ยวกับสังคม การเดินทาง
ใช่
เพื่อนใหม่ๆ
อืม
ย้อนกลับไปนิดนึงในเรื่องของงานที่คุณจะเจอเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาหลายหน้าหลายตา อย่าแก้ปัญหาด้วยการเปย์การจ่าย อย่าแก้ปัญหาด้วยเงิน
อืม อืม
มันต้องแก้ปัญหาด้วยการเจรจา
อืม
นะครับ ทุกปัญหาการเงินที่เกิดกับชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายน จะจบด้วยการเจรจา นะครับ
อืมอย่าจ่ายตามใจด้วย <laughs> ชอบใช้อืมไม่ได้นะคะ
ใช่ นี่ธรรมชาติเขาราศีกรกฎเขาจ่ายอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ช่วงช่วงนี้ก็ต้องอย่างที่บอกเงินเข้าก็จริงแต่ว่าก็ห้ามตามใจตัวเองเนาะนะคะ
อืม มันมันรายรับมันเยอะแต่รายจ่ายที่เกี่ยวกับการทำงาน
อืม อืม มันก็ตามมา
การเข้าสังคมมันก็ตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับตัวเอง ความชอบของตัวเองอาจจะชะลอไว้นิดนึงนะครับ
อืมใช่ค่ะ
มันผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะมันจะเหลือ
ใช่
มันจะเหลือเฟือเลยแหละ ที่เราจะทำอะไรก็ได้
มีมีบางท่านด้วยนะชาวราศีกรกฎบางท่านอ่ะช่วงนี้อยากได้แบบ
อืม
ทรัพย์ใหญ่ๆเข้าบ้านอ่าซื้อของใหญ่ๆอะไรที่แพงๆเนี่ยอันเนี้ย
อืม ครับ
นิดนึงนะคะถ้าเกิดจำเป็นหรืออะไรเงี้ยหรือโอเคกำลังได้อ่ะจัดไปนะแต่บางทีถ้าเกิดว่าเงินยังไม่ยังไม่โฟพอเออก็ก็อย่าพึ่งนะคะไอ้ทรัพย์ใหญ่ๆนะเอาวางไว้ก่อนเออ
คิดไว้
อืม
วางแผนไว้
อือหือ
สร้างแรงบันดาลใจไว้
เออนะ
ว่ามันมีโอกาสเกิดได้ เพราะว่าชาวราศีกรกฎอย่างที่อาจารย์ศรีบอก
ใช่ค่ะ
มีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่ๆด้วย
อืม ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีกรกฎเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเองมีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่ๆในเดือนกันยายนไหม
<laughs> อืมติด
ปรึกษาโหราวิวัฒน์ได้เลย
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
นะครับติดต่อมาได้เลย เรื่องสุดท้าย
อืม
สุขภาพ
อ่ะ
นะครับ ไม่เตือนไม่ได้
อือหือ
นะครับ เพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย มีเกณฑ์สุขภาพเกี่ยวกับหนึ่งภูมิแพ้
อืม
สองพวกข้อพวกเอ็นต่างๆ การอักเสบเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับเอ็นนะครับ การบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย
อืม
การเล่นการเล่นกีฬาเนี่ยมีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้นะครับ
โอเค
โอเคเรื่องที่ต้องระวังของชาวราศีกรกฎก็จะประมาณนี้ครับ
เรามา อ่าโอเคนะคะขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะนะสมหวังนะคะในเรื่องการเงินนะคะแล้วก็โชคลาภนะคะตามดวงนะคะในเดือนนี้ด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ งานปัง เงินปัง ความรักเฮง ความรักสมหวังนะครับ สุขภาพดีทุกๆท่านครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกกับชาวโหราวิวัฒน์เรานะครับ ท่านสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
อยากให้เราทำคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถแนะนำที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ